จริงๆเรามองเรื่องของความชอบก่อน บางครั้งเนี่ยไปมองความประสบความสำเร็จของคนอื่น ยังไม่ได้มองเลยว่าก่อนที่เขาจะมาตรงนั้นน่ะเขาผ่านอะไรมาบ้าง อยากให้เริ่มจากทำสิ่งใกล้ๆตัวที่เราชอบ ไม่ต้องไปมองอะไรที่มันไกลตัวเกินไป หรือว่าใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด จริงๆทุนที่ดีที่สุดก็คือความรู้ครับ ชื่อสุริพัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อบีมครับ เป็นเจ้าของฟาร์มอองตองฟาร์มนะครับ ก็ที่ฟาร์มของเราก็จะมีปลูกเมลอน ปลูก butternut จุดบันดาลใจที่เริ่มทำอองตองฟาร์มนะครับ เริ่มจากเราชอบในการปลูกพืช ชอบที่จะศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้ ช่วงนั้นเราอยากหาธุรกิจทำด้วย เพราะว่าเราทำงานประจำเราก็อยากมีธุรกิจเป็นของเราเอง เราเห็นพี่ที่แถวแถวหมู่บ้านนะครับ เขาปลูกเมลอนตามระเบียงบ้านนะครับ เราก็เห็นว่าเอ๊ะมันปลูกในเมืองได้ด้วยนะอะไรเงี้ยครับ เราก็เริ่มสนใจที่จะปลูกเมลอน เราก็เลยทดลองปลูกข้างบ้านก่อน แล้วพอเราสามารถเริ่มปลูกได้ผลผลิตได้รสชาติมันหวาน เราก็เริ่มที่จะมองพื้นที่ที่จะมาปลูก เราก็เลยมาได้ที่ตรงนี้นี่แหละครับ ปลูกในเมืองเนี่ยเราปลูกเน้นคุณภาพ คือเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง แล้วก็เราปลูกในโรงเรือน ดังนั้นต้นทุนเราก็จะสูง แล้วก็ผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะเป็นผลผลิตที่มีคุณภาพ เกรดก็จะเป็นเกรดพรีเมียม เริ่มจากขั้นแรกเลยเราจะต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกพันธุ์สายพันธุ์ที่เป็นญี่ปุ่น ก็คือพวกเป็นคิโมจิ อิชิบะ มูมิจิ อะไรพวกนี้ครับ เราก็จะเน้นปลูกประมาณพวกนี้ หลังจากคัดสายพันธุ์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะนำเมล็ดพวกนี้ครับมาเพาะในกล่อง เสร็จแล้วเราก็จะเอามาอนุบาลต้นกล้าก่อน เราคือจะปลูกในถาดใบเลี้ยงเริ่มโตมีใบจริงขึ้นมาสักประมาณ สองถึงสาม ใบ เราก็จะย้ายต้นกล้าเนี่ยครับลงมาปลูกในตัวกระถาง เรื่องของการทำระบบน้ำนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็นหัวน้ำหยดนะครับ ต่อมากับท่อ พี อี นะครับ จะต่อมาจากปั๊มน้ำด้านนอกโรงเรือนนะครับ น้ำเนี่ยก็จะมีการการตั้งเวลาโดยใช้ timer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว timer ที่สามารถซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวสวิตช์ on off ทั่วไป ตัวนี้เป็นตัว pneumatic ที่คอยรับสัญญาณแปลงสัญญาณแล้วก็ปรับค่าไฟนะครับ ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัวแทงน้ำนะครับ ที่เราเอาไว้จ่ายน้ำเข้าสู่โรงเรือนนะครับ เราใช้ปั๊มขนาดครึ่งแรงนะครับ ส่วนขนาดปั๊มเนี่ยครับจริงๆต้องคำนวณตาม พื้นที่แล้วก็ระยะของโรงเรือนเรานะครับ ถ้าเกิดระยะของโรงเรือนเราเนี่ยมีระยะไกลเราก็ต้องขยายเป็นหนึ่งแรงสองแรง แล้วเราจะเด็ดกิ่งตาอ่อนกิ่งแขนงเข้าไปครับ แล้วเราก็จะผสมเกสรข้อที่เก้ากับข้อที่สิบเอ็ด สังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ยอดอ่อนที่เราเด็ดนะครับ เพราะว่าสารอาหารเนี่ยจะจะไปเลี้ยงยอดอ่อนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเลือกลูกเมลอนที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วเราก็จะเลือกไว้แค่เพียงลูกเดียว เพื่อที่ให้สารอาหารจากลำต้นเนี่ยครับส่งมาที่เมลอนเพียงลูกเดียว อายุต้นประมาณสองเดือนครับ ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณสี่สิบหกวัน สี่สิบเจ็ดวันประมาณนี้ ปลูกครั้งแรกไม่เจออุปสรรคอะไรเท่าไหร่ครับเพราะว่าเตรียมพร้อมมาดีแล้วเราก็คิดว่าแบบมันก็ง่ายเนื่องจากตอนเราปลูกครั้งแรกเนี่ยดินใหม่อะไรก็ใหม่โรงเรือนก็ใหม่แมลงเชื้อโรคมันไม่มีแต่พอเราปลูกซ้ำๆเริ่มมีการสะสมของเชื้อโรค ของแมลง เราปลูกไปแล้วก็เจอพวกไวรัสพวกอะไรเงี้ยทำให้แบบเราต้องถึงขั้นถอนต้นกล้าทิ้ง สามสี่ เดือนนะครับก็คือไม่ได้ผลผลิตอะไรเลย เราก็เป็นบทเรียน บทเรียนบทหนึ่งที่เราถือว่าเราอาจจะศึกษาไม่ดีเราอาจจะทะนงตัวไปนิดนึงว่าเราปลูกได้อะไรเงี้ยครับความท้าทายแหละครับว่าเราต้องกลับมาปลูกให้ได้เหมือนเดิม เราต้องการ ต้นเมลอนที่มันใบเขียวเข้มๆแบบนี้ครับให้มันกลับมาเห็นอีกครั้งคือมันอาจจะเหนื่อยหน่อยเรื่องการที่เราจะต้องมาเทวัสดุปลูกออกทั้งหมดขนกระถางออกจากโรงเรือนทั้งหมดแล้วก็ตากแดดพึ่งแดดแห้งทำยังไงก็ได้ให้มันแห้งครับแล้วต้องมากลับมาพลิกวัสดุปลูกทุกวันทุกวันทุกวันครับเช็คแล้วว่ามั่นใจแล้วว่ามันมันไม่มีเชื้อรา มันไม่มีเชื้อโรคอยู่ในนั้นเราถึงกลับมาปลูกอีกครั้งหนึ่งเริ่มแรกเลยเราขายกับกลุ่มเพื่อนเพื่อนก็จะช่วยกันซื้อแล้วก็ช่วยกันโปรโมทเราก็จะมีโพสต์ในเพจ Facebook ของเราตอนนี้เราก็กำลังจะขยายตลาดไปที่ช่องทางออนไลน์นะครับที่เป็นแพลตฟอร์มที่เป็นของคนไทยนะครับโดยเฉพาะแล้วก็จะคัดสรรเฉพาะกลุ่มสินค้าเกรดพรีเมียมที่เป็นของกลุ่มคนไทยครับคืองานประจำมันก็เป็นงานที่เราถนัดและเราชอบแล้วต้นไม้มันก็เป็นงานอดิเรกที่เราชอบดังนั้นผมมองว่าเราไม่ได้ใช้ความพยายามมากเรามีความชอบอยู่แล้วครับเราก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปฝืนมันมากเท่าไหร่อยากให้เริ่มจากทำสิ่งใกล้ๆตัวที่เราชอบไม่ต้องไปมองอะไรที่มันไกลตัวเกินไปหรือว่าใช้ประโยชน์จากสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขวนขวายอะไรที่มันไกลตัวเกินไปแล้วเรื่องของเงินทุนนะครับจริงๆทุนที่ดีที่สุดก็คือความรู้ครับถ้าเราไม่มีความรู้เรามีเงินเป็นล้านเราเอาไปลงมันก็เจ๊งอยู่ดีครับ